สวัสดีครับ เช่นเคยครับ วันนี้ มาทำเมนู ปลากระป๋อง ผัดคะน้าอืม พอดีได้ปลากระป๋องเป็น ปลาทูกระป๋องเนาะ ซึ่งโรงงานเนี้ย เขาผลิต ปลากระป๋องส่งต่างประเทศอยู่แล้ว ช่วงโควิดก็เลยได้กิน เนื้อแน่นปึก อืมก็เลยลองมาผัดดู แตกต่างจาก ผัดคะน้าปลากระป๋องตรงไหนอ่าผมจะใส่เครื่องแกงผมเนี่ยนะ จะใส่กระชายตำลงไปด้วย ใส่หอมแดง ใส่กระเทียม เดี๋ยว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 แป๊บนึง ใส่เครื่องแกงลงไปผัดก่อน พริกเอาง่ายๆครับ เมนูไม่ง้อน้ำมันเนาะก็เอาง่ายๆเหมือนเดิมเช่นเคย ก็ พริกตรงเนี้ย ผมก็จะมีใส่พริกใส่ กระเทียมใส่หอมแดงใส่เม็ดพริกไทยสดแล้วก็ใส่กระชาย ต้องการ รสชาติร้อนแรงนิดหนึ่งเอาไปโขลกพอหยาบ รับรองไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนรสชาติร้อนแรงดีครับ ผมชอบเนาะแล้วก็เดี๋ยวแกะปลากระป๋องลงไป กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมาก คืออยากทานอะไรก็ทำนะครับ เนาะไม่ต้องไปซีเรียส เนี่ยฮะตัวเบลเลอร์เลยตัวใหญ่มาก แล้วก็ผัดลงไปกลิ่นหอมละกลิ่นหอมเลยอ่ะขยี้มันนิดนึง ตัวใหญ่ นะฮะคุ้มจริงๆ ทำให้โควิดคงไม่ได้กินนะเนาะ คงส่งออกไม่ได้เนาะโอเค แล้วก็ ใส่คะน้าลงไป แล้วก็ผมจะใส่ชะอมลงไปด้วยอ่านี่แหละความแปลกของมัน มันแปลกไม่ว่าอร่อยด้วยนะอืม ใส่น้ำนิดนึงมันเริ่มแห้ง คือบางที ชอบทำอะไรที่แบบ คนอื่นเขาบางที แม่ค้าเนาะอาหารร้านอาหารเนี้ยเขาจะยึดเดิมๆชอบทำแบบนี้ ก็คือมันต้องต้องแบบนี้อะไรเงี้ยอย่างผมชอบบอกป้าแบบนี้ได้ไหมทำแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้สะใจเลยครับถูกใจเลยถูกใจตัวเองเลยชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นลงไป ชอบมาก ตั้งแต่มาทำอาหารนี่ได้ทานอาหารที่ตัวเองชอบมากๆทั้งนั้นเลย ใส่น้ำมันหอยลงไป โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เนาะปลากระป๋องผัดคะน้า ใส่ชะอม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ